สวัสดีครับ พบกับพวกเราร้าน Music Support นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกีตาร์นะครับ เป็น Saga รุ่น SF เจ็ดร้อย นะครับ ตัวนี้เป็นทรง D นะครับผม เรามาไล่สเปคกันนะครับ ตัวนี้ได้เป็น Top Solid Sitka Spruce ครับ Back กับ Side เนี่ยได้เป็น Sapele ครับ คอได้เป็น Mahog นะครับผม bridge กับ fretboard ได้เป็น rosewood ครับ ลูกบิดเป็นเหล็กตันนะครับของ Saga เอง โอเค เรามาฟังซุ้มเสียงของ SAGA SF เจ็ดร้อย นะครับ และนี่คือซุ้มเสียงของ SAGA SF เจ็ดร้อย นะครับ SAGA SF เจ็ดร้อย ก็เหมาะสำหรับมือใหม่หรือว่าคนที่เล่นเป็นแล้วตีคอร์ดนะครับ เสียงที่จะกังวานและใสนะครับผม เสียงค่อนข้างพุ่งนะครับ สำหรับราคาค่าตัวของเจ้า SAGA SF เจ็ดร้อย นะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย บาท ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ สี่พันหกร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจ Facebook หรือ ไลน์ at Music Support ครับ สำหรับวันนี้ลากันเท่านี้ครับ สวัสดีครับ